แอนชิลีหลังประกวด แอนชิลีมีน้ำตาเปิดใจหลังจบ Miss Universe ชี้ Real Size Beauty ยิ่งใหญ่กว่ามง จบไปแล้วสำหรับเวที Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางความเสียดายของแฟนชาวไทย ที่แอนชิลี สกอตแคมเมส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ไปไม่ถึงฝันตกรอบ สิบหก คนสุดท้าย แต่นับว่าเป็นผู้จุดกระแส Real Size Beauty ที่เชื่อว่าไม่ว่าจะมีรูปร่างแบบไหนน้ำหนักเท่าไหร่จะผอมหรืออวบหรืออ้วน ก็มีความสวยในแบบของตัวเอง เพราะทุกคนมีรูปร่างที่แตกต่างและต้องการให้ทุกคนรักร่างกายของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบไหน โดยบรรยากาศหลังเวทีภายหลังงานประกวดแอนชิลีนั้น ก่อนที่จะเปิดใจว่าทำเต็มที่ทำทุกอย่างโอเคแล้ว และยินดีกับ Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด คนใหม่ สำหรับแอนคือ Real Size Beauty มันยิ่งใหญ่กว่าผล และจะสู้ต่อทำแคมเปญนี้ต่อไป ธรรมดาที่เสียใจเพราะว่าเตรียมตัวหนัก